เฮ้ยเสื้อแม่งสวยเลยขายกูเลยวะ โอ้โหปะเป้ร่างเดียวกันเลยอะ เฮ้ยร่างเก่านี่ว่ะ เป้ร่างเก่าวะโอ้โหทีมมันสุดว่ะ ฮาเลน เดมเบเล่เบล เชฟร่างเก่า เชียแม่งมีปะเป้เหมือนกูอะ กูทายมาร์กิ้งเลยสัตว์ ประมาทไม่ได้เอ็มบัปเป้เนี่ยมากูเปลี่ยนระบบมาใหม่ละ เฮ้ยชาบี้รอแต่ว่านึงเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันใช่เสื้อขอขอเต่าเลย เท่จัด ถ้าเป็นโค้ชคนอื่นมันจะใส่สูทนะ แต่ชิ้นนี้แม่งใส่ขอเต่า ฟ้าลายขาวกับแดงลายดำว่ะ มาดิ วิวพาวเวอร์โอ้โห เป้ร่างเก่ามันจะมาสู้เป้ร่างใหม่ได้ไงวะนึง จริงไหม อาด้า อาด้าคืออะไร จับบอลยาว อย่ากระตุกก็พอ อ้าว ปะเป้อันตรายเว้ย สวย ยกมง กลับกลับกลับ สวยเฮนี่ วันทู เชฟทำช่องไปแล้วเชฟ เชฟ เฮ้ยมันแย่งกันเอง อือหือ มึงอย่าไปไหนมงไปดิเอาชิบหายไงกู สวยเชียร์นี้โอ้โหแบกจัด ปะเป้ อือหือไม่ทัน เฮ้ยเริ่มกระตุกไว้เริ่มกระตุกไว้ อย่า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 เป็นอย่างนี้ สวยโอ้โหลำหน้าเหรอ เออลำหน้าเว้ย คิดว่าโดนจุดโทษ <coughs> ลูมินิเก้ คู่ปะเป้มันก็น่ากลัวเหมือนกันว่ะ แทงไปดิสวยโอ้โหใจดีจัด ริคาโดกาก้าโอ้โหเรามันทัดไม่ทัน มึงอย่าไปไหนล่ะ สวยนะจ้าเป้ บิดเคอร์เลอร์โอ้โห วิพาวเวอร์กูเท่าไหร่แล้ววะ สามแล้วมั้งยิงไปสามทีแล้วมั้ง วิพาวเวอร์จะทำงานเมื่อไหร่วะ ครั้งที่แปดอะ เคลียร์ดิกระตุกนะเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยมงได้มงได้ สวย แทงไม่ดี กระตุกว่ะเฮีย เอ้า ยังไงอะ ส่งดิครับ อาด้าโอ้โห เฮ้ยกระตุกอะไรอะ เอ้ากระตุกอีกขี้อ่ะโอ้โห กระตุกอะไรวะ เชฟกูจะยิงอยู่แล้วเมื่อกี้ เอ้า เชฟ มอรินี่วะ ชนไปดิ
เนื้อหนังไส้คากิอ่ามีตีนไก่ไหมครับ ตีนไก่ก็มี
แทงไว้
ตีนไก่ขาหมูนะครับ
อาเป้วิปพาวเวอร์โอ้โห
โอเคงั้นใส่
เชียบไปดิ
สับรอเลยอะสับรอเลย
ซาเนติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอวะครั้งแรกนี่ สู้กันหนัวจัด วิปพาวเวอร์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  จอรี่จอรี่ ชิบหายแล้ว ชนแม่งเลยไม่เผาเลยโอ้โหจุดโทษ โดนจุดโทษว่ะ
อะไร
โดนจุดโทษ ทำโรนัลดินโญ่ฟาว
ก็กูเอาเยี่ยวไปวิ่งไฟนะ
ซ้าย
ไม่ไปวิ่งไฟ
ซ้ายไปซ้ายไป
ขอเนื้อหน่อยดิ
ซ้ายไปหน่อยเออซ้ายไป
ไม่ต้องเยอะ
ซ้ายไปซ้ายไป
เนื้ออะไร ไอ้นั่งนอน
ซ้ายไปซ้ายไป
แต่
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายโอ้โหคว้าว่ะ แม่งเอ้ย โดนเปิดเลยว่ะ ไอ้มาเป้ใหม่สู้มาเป้เก่าไม่ได้ยังไงวะ
มีแล้วหน้ากูให้ตาเลย
แทงมาดิ
งานกันคุณก็ไปทำงานเลยนะ
เทิร์นเทิร์น
ใต้อะไรเนี่ย
อ้าว
ชนไปดิ
ต้องถึง
ดับเบิลทัช
เอาแก้เก็บ
บิ๊กเคลเลอร์โอ้โห ไม่ได้ว่ะ บิ๊กเคลเลอร์ซะหน่อย
โอ้ย ลูกก็โทรมาเอาตังค์เนี่ยไปให้
บอกเมียไปแล้ว
ว่า
แต่เช้าที่ก็มา
ดับเบิลทัชส่ง
โง่เลย
กือแท้โอ้โห
เออไอ้นัทก็งง
จะสูบไหม จะสูบไหมเยอะ ไปทักอะไรนะ
เอ็มบัปเป้โอ้ย
ไปโทรเลยนะ ทำไรบ้างเราไม่มีงานทำ
ไม่ยึดติ้ว
เสียบไปดิ
พอรถตัด
เสียบไปดิเสียบไปดิ
ทำไม
รถตัดทางนั้นนะแถวนี้ไม่มี
โอ้โหมีงานนะ
โอ้ยโอ้
น่างาน
งืองักงืองักกันเอง
ไปเลยไปให้เลยอ่ะไปไปไป
ที่ได้งานตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวคู่คนนี
ฮะ
้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเยอะเลยโดนเยอะเลย
แบ่งก็แบ่งไปตรงแบ่งนู้น
งานไม่มี
ไม่มีแล้วกู
ไป
เออโดนทางทางอย่างนี้ใครจะไปรู้เรื่อง
เออเออใครจะไปรู้
นี่แค่กินยังไม่พอเครียดจะใจ
เออ
ใครจะไปรู้
ไม่ทางแรกเลย
น่าจะโทรมาบอก
วัน ทู
ไม่บอกไงคุณ
แค่นี้ก็ได้เกมทั้งวัน
อืมชีวิตมันไม่มีแค่นี้
ใช่
เอาไม่แคสเกมอะ
หรอก แต่วันนี้มันก็จะนอนตรงนี้แหละ
อะไรครับ แคสเกมครับ
เออผมก็ว่างั้นแหละ
แล้วก็นอนแล้วก็เติบเติบแล้วก็กิน
มัน
โอ้โหหน่อย
เลย
มันนอนเช้า
เออ
คอยดูเถอะ
โดนนำอยู่เนี่ยอย่ามาชวนคุยดิอย่ามาชวน
อืมแล้วก็คือมันนอนแล้วเย็นมันตื่น
แต่เดี๋ยวนี้ก็อดละ
คุย ยิ่งโดนนำอยู่
เออ
ทำมาเลยนะตายเลยนะ
วิพาวเวอร์โอ้โห มาบ่นให้ฟังอีก เสียสมาธิเลยโอ้โหกระตุกอะไรวะ โอ้ท่านอย่าง กูโดนเงี้ย กูโดนเงี้ยเอ้าไม่เข้าโอ้โห ไอ้เหี้ยไม่เข้าเฉย อืมมาเออมา กระตุกจัดเลยสัตว์เอ้ย เอ็มบัปเป้กูเอาสักลูกดีวะ เสมอก็ยังดีเฮีย เฮ้ยปัปเป้ทำช่องปัปเป้ปัปเป้โอ้โห อีเนสตาโอ้โห เซฟได้ยังไงอะบุฟฟอน โอ้โหเชี่ยมึงเนี่ยเกิน โอ้โหช้า สวย จ่ายดิ จ่ายดิ จ่ายดิโอ้โหมันกระตุกอะไรวะ โอ้ย โอ้โหโดน ตัดเกมเลยสวย ไม่ฟาวด้วยเล่นเร็ว เออดีอ่ะ เน็ตหัวหวย โหมันกระตุกอะ กูลงแรงด้วยเฮ้ย ทำไมแม่งชอบกระตุกวะ โอ้ กู หมดแรงเลยเฮีย โอ้ย กูสู้ได้ด้วยโอ้โหไม่ได้ตึงเลยอะ แม่งใส่กระตุกไอ้เหี้ย โอ้ลดอีกแรงกู กูเล่นจนกูขี้เกียจเล่นแล้วกูท้อแล้ว แพ้โคตรบ่อย